สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนนกกอกนะคะ วันนี้นะคะ ลุงพามากินชาบูชาบูที่เราต้องการพี่เอ็น <laughs> ร้านคือ ชื่อว่าร้าน ครัวข้าวไม้หอมนะคะ เราก็มาถึงแล้วทุกคน เดี๋ยวเรารอดูนะคะ บรรยากาศภายในและอาหารนะคะ สิ่งที่สัญญากันไว้นะคะนะได้มาแล้ววันนี้เนาะ
ไปสิครับ จะอยู่ในห้องแอร์หรือห้องธรรมดา
ข้างในดีกว่า
ฮะข้างในก็เข้าข้างในเลยค่ะ
ไปแล้วทุกคน อ่ะ แอดเปรี้ยว มากินข้าวแล้วลุงทำอะไรนี่ พากัน
พอพอพอจอดจอด
เอาอีกเอาอีก เอาอีก
อ้วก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 เดี๋ยวอ้วกเดี๋ยวอ้วก
โอ้ยจอดจอด โอ้ยจอดจอด
เอาอีก เอาอีก เป็นไดเป็นได
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยลงก่อน โอ้ยโอ้ย
เอาละเป็นไงคะ
นี่
เวียนหัว
มึนนะดูดูเราไปเล่นไป
ตอนนี้เรา
เอาเสื้อผ้าแล้วบ่นี่
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์
พักเที่ยงพักเที่ยงครับ
เสื้อผ้าแล้วบ่
ครับรอมาเซอร์ไพรส์เอง
เดี๋ยวให้บนนั่งเซา
แต่เข้าได้
วันนี้นะคะ เราก็จะมากิน
อ่า
อ่า
มาโน่
ข้าวนะคะนอกบ้าน
เสื้อผ้าแล้วบ่นี่
ยี่แปด
อ้าวโอ้ยกันนู้
อืม
อ๋อนู้รับ
ดูดิหนู
นู้
มึนมึน
เวียนหัวเอง
รับแทนว่ะ
บอกแล้วบอกแล้วไงจะไปหมุนมันมึนไง
ข่อยอุตส่าห์นั่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นั่งเก็บเด้อ
เออ
อันอันเซอร์ไพรส์อะไรก่อนถูกจักตั้งแต่
เจ้า
นี่ครับเซอร์ไพรส์จากเอ็มครับโอ้ยมาที่บ้านแน่
เมื่อนั้น จากว่า
อ่าถือกล้องไงนะ
ถือให้หน่อย
เอ๊ะ
ในกล้องก็แต่ละ
ไม่ถ่าย
นี่ครับอาจารย์เอ็มครับผมนี่ครับนี่
ครับ
มีพี่เอ็มรับทองแล้ว
ขายดีดี
เปิดดู
นะคะ
จริงค่ะ
โอ้ยขายดีก็จะเป็นอย่างนี้ครับ FC ครับ
ขอบคุณพี่อ้อนะครับออเดอร์เดียวเลยครับผม
พี่อ้อพี่อ้อ
โชคดีมาก
นี่เราหลายออนไลน์ออเดอร์มากแต่ว่าออเดอร์จะจับทองเนี่ยเอาโกหกนี่หนึ่งมาโปรหลายโปรเลย
โกหกโกหก
แล้วทำไมไม่มีของได้บอกจดแล้วครับ
ต้องไปร่วมเลยเนาะเสร็จแล้ว
ก็ขอบคุณลุงพลป้าแตนนะ
บอกจดแล้วไม่มีออเดอร์
ต้องไปร่วม
ครับผม ที่จัดกิจกรรมดีๆนะครับ ขอให้ยอดขายปังๆนะครับ
ครับ
ทะลุหลายล้านนะครับผม
สาธุ
สาธุ
นี่ครับสิครับ
อันนี้เราก็มากิน
เอาแกะเบิ่งแหน่แกะเบิ่งแหน่
ยินดีกับพี่เอ็ม
ข้าวกัน
สิสิถือเสื้อไผ่ต่อบ่
ด้วยนะคะ
อืม
แกะเบิ่งกันเด้
ผู้
เฮ
อถือเสื้อไผ่
โชคดีของ
้ย
ต่อ
เราเอ้ย
จะบอกนะให้แอดมินไปแบ่งกันอะ
ดู
เอ้ยเฮ้ย
ดูก่อนนะ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ต้องต้องเปิดดูก่อนนะว่ามีอยู่เปล่า
จะบอกให้แอดมินแบ่งกันอะ
หรือว่าเหรียญ
เฮ้ย
เฮ้ย
ถ้าไม่มีไอ้นุเอาไปเด้
เดี๋ยวจะเก็บไว้นะครับ
มีมีมี
เก็บไว้เป็นที่ระลึก เพราะว่าเป็นงาน meeting ครั้งที่หนึ่งนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อุ้ยนี่อะไรอ่ะ ไม่อย่าง
มีมีมี
ใครพะโล้
ไม่ใช่จะบอกนะแอดมินเปิดร้านแอด
อะไร
ขนมยัง
มินต่อ
อันนี้ขนมอะไรล่ะลอยแก้ว
เก็บไว้เป็นที่ระลึก
อ๋อนี่
อะไร
งานที่ครั้งที่หนึ่งด้วย
คือยังหน่วยใหญ่
ใช่ครับ
โซดามะนาวมั้ง
แท้ซะ
ใช่ครับ
หรืออะไร
ไม่จัดเลย
ที่หัวใจหมดเลย
บัวลอยน้ำขิง
ครั้งแรก
ที่
ป้าบอกว่าเป็นหัวใจของ
ผมได้ผมได้อะไร
เป็นหัวใจ
ลุงกับป้า
ของผมได้กระเป๋า
เพราะว่าเสื้อเราก็เอาเสื้อแบบรูปหัวใจ
นี่นะคะสองคนนี้ก็เลือกเมนูอยู่นะคะ อันนี้
เน้นหัวใจวันนั้น
ไม่กินส้มมาก็กิน
ขอบคุณขอบคุณมน
โอ้อยากกินเห็ด
เอาเอาเอา
โอมใหม่เลย
เข็มหยิบเอาสั่งเอา
สั่งอันนี้ สั่งกุ้งแล้วก็สั่งปลาหมึก
บริษัท
บริษัทมนโอมทรัพย์นะครับผมที่จัด
แล้วก็สั่งปลา ก็เอานี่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 
กิจกรรมดีๆนะครับ
แล้วก็เฮ็ด
และเชื่อว่าจะมีครั้งที่สองแน่นอนนะครับ
เฮ็ดเออ
นี่ครับ FC ครับ
แน่นอน
เอานี่นี่
นี่
ก็ฝาก FC นะครับช่วยอุดหนุนผลิตภัณฑ์
นี่นี่นี่ เอาเอา
มีแล้วมีอะไรบ้างอ่ามีอะไรบ้างได้ต่อไปมาดูว่าผลิตภัณฑ์มีอะไรนะ
มีครีมนะครับครีมเซ
ทีม
เอาแบบนี้นะคะแบบนี้แบบนี้
รั่ม
อ่า
แบบนี้แบบนี้
ครีมอาบน้ำเจลอาบน้ำ
อ่า อ่า
เดี๋ยวเอา
แล้วก็ซีบัตทอน
สลีเพิ่ม
ครับ
อีกอีกตัวหนึ่งอ้าว
อีกตัวหนึ่ง
อะไรวะได้ทองไม่คุ้มเลยเนี่ย ไม่รู้สินค้า มีครีม มีเซรั่มมีเจลล้างหน้าเจลอาบน้ำซีบัทอน
เออเดี๋ยว
ครับผม
แน่ครับนี่ครับถูกต้องครับนี่มีเซอร์ไพรส์ครับให้จ่ายเอ็มนะดีครับ
เราก็รอกับข้าวมานะคะกับข้าวนะคะ
ขอบคุณมากนะครับผม
ประเด็นจมอยู่โอ้ย
วันนี้เราก็มีเด็ก
กับข้าว
ประเด็นจม
โอ้
เสิร์ฟส่วนตัวนะ
อยู่โอ้ย
บอส
ได้
คะ
บริการดี
บ่เนาะได้บ่เนาะ
เด็กเสิร์ฟส่วนตัวเมื่อวานยังที่เรา
แต่ไม่ รู้ไหมว่าไม่เคยมีประธานคนไหนทำงี้ให้กับแอดอ่าพนักงานนะครับนี่ครับที่เดียวที่แรกนะครับ
ไปให้กับลูกน้อง
โอ้สนุกมากนะสนุกมาก
เอา
อ่ะ
งานสนุกมากนะอันนี้เราเราอะไรเนี่ยคือ
ไปธุระอะไรข้าว
เสิร์ฟเองนะ
ของเขา
เราจะไปธุระนะไปกินข้าวก่อนไปกินข้าวก่อนพอดีเราจะไปทำธุระกันนะครับพา
เออเราไปซื้อสีผม
ลุงกับป้าไปทำธุระนะครับมาซื้อของเข้าออฟฟิศ
จัดเต็มเลยนะ
เอาไหม
นะครับแล้วก็ธุระด้วยนะครับ
ไปร้านร้าน ร้านสีผมพร้อม
ก็เลยมากินข้าวกันก่อนนะป้าเนาะ
เอาไม่ไม่เอาโค้กป่ะ
เราไปกินข้าวกันก่อน
เดี๋ยวแอดมินมาด้วยนะครับผม
เอา
เต็มที่ครับทุกคน
เย้
อ้าวเสียเสียนุบ่
ฮะ เต็มที่เสียเสียอะไรเสีย
ที่ล้างจาน
ฮะ
เสีย
จบที่ล้างจาน
เต็มที่ครับผม
ตอนนี
อย่าทิ้งนุไว้ล้างจาน
้
มีแนวจำอยู่
เนี่ยเราเรามีตัวแทนอยู่นะครับ
นี่ขอบคุณค่ะ
เอาเปลี่ยนอยู่ที่ไหน
เรามีแนวร่วมนะครับกับใจ
ไม่เอาครับลุงครับ ขอบคุณมากครับ
แล้วก็เราจะไปดูแลนะครับ เด็กก็ต้องกินข้าวก่อนนะครับผมวันนี้กินข้าว
กองทัพต้องเดินด้วยท้อง
ครับไม่เป็นไรครับได้ครับ
นะคะวันนี้เรามาร้านนี้นะคะ
เพราะว่าได้รับปากแล้วนะครับแอดมินนะครับผม
ไม่เป็นไรครับ
ทุกคนนะครับ ผมได้รับปากไปแล้วว่าจะเลี้ยงนะครับผม
กี่อาทิตย์กี่อาทิตย์ที่แล้ว
โอ้เป็นเดือนแล้วครับ เกือบเดือนแล้ว
มันมันยังไม่ว่างไงมันเพิ่งมาว่าง
ไม่ได้ซีแมน
ใช่ วันนี้ก็
ใครน้ำโค้ก
ชมนชัน
ได้เวลาสมมาพาคุณ
นะมันก็มีธุระด้วยก็เลยถือโอกาสมาเลย มันชีได้เร็วๆกันไป
โอ้
ร้านนี้เหมือนร้านคุ้นๆเลยร้านนี้
มีเห็ดแล้วหอมีเห็ดอันเดียว
โอ้นุมาบ่อยใช่ไหมร้านนี้
มาก่อนแล้วนะครับ
มาครั้งที่ครั้งที่สามเนี่ย
มากเลย
เป็นมักร้านนี้
อืมอืม
มันติดใจร้านนี้
รสชาติอาหารหรือว่า
ก็สะอาดด้วยนะอร่อยด้วย
ใช่ครับมันโล่งนะครับ เหมาะสำหรับการกินข้าวในยุคโควิดนะครับ
ดูรับประทานตรงตรง
เอวลอยพอ
ร้านแบบนี้
แรกไง
นะ
เอวลอยพอ
อยู่ลอยพอ
นี่
ท่านประธาน
นี่เรามา
เสิร์ฟน้ำ
ข้าวก่อนเสร็จแล้ว
เสิร์ฟอีกแล้วนะครับ
เดี๋ยวนี้บ่เปรี้ยวนะนุ่มมุนอ่ะเอ้ยอยู่บ่
ใช่ครับ
บ่กินไอวิมมาจังไปเรียนไหม
แต่บอกไม่ได้
บอกเลย
หาค่ะ
แล้วเรารอดูเมนูกันนะครับผม
เฮ้ยมีสาวใกล้ยังไม่ได้
สั่ง
เรานำอย่าง
ไปหมดแล้ว
เราแจกมันเหรอ
ยาละ
โอเค
จวดครับพี่น้อง
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณพี่เอ็มแล้วก็น้องนุนะคะ
ครับผมไม่น่าเบาเลย
ขอให้ถือเลขเด้องวดนี้
ไม่น่าใจใหญ่เลย พูดเล่นนะครับพูดเล่นนะครับผม
เดี๋ยวกองสลากโทรหาล็อกวันนี้
ตัวนั้นเขาบอกครับ
ขอขอให้ถูกสมใจนะคะ
ก็วันนั้น ก็วันนั้นวันเกิดวันเกิดวันนั้นเอ็นมินก็ทอดไก่ให้
คือวันนั้น
อืม
แอดมินไม่ได้พักเที่ยงด้วยไงก็ทอดไก่ก็เลย
ทอด ทอดกันพาเทียงเนาะ
ใช่ แมนก็ก็เวลาเที่ยงพอดีไงก็เลยเอ็ดมินก็ไม่ได้พักด้วยวันนั้นก็เลย
จะได้จำร้านไว้
โอเคเดี๋ยวเลี้ยง
โอเค
เดี๋ยวเลี้ยงตอบแทน
อร่อยจะได้มาอีก
ครับผมก็ตามนั้นนะครับ
อร่อยอร่อยพี่
ขอบคุณค่ะ
ลุงพลรับประกันครับ
เริ่มมาแล้วนะคะ อาหารเรา โอ้ยโอ้ย
ขวดที่สามกลายเป็นขวดเย็นน่ะ
ก็ลืม
ขอที่ชูเปีย
ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรใส่แล้วลุง
นุลินเย็นๆให้จานะเอาโอ้โหขวดนี้เป็นขวดเย็นเลยขวดสองขวดแรกไม่เย็นน่ะ
ก็สับการรอ
เซอร์ไพรส์ครับ
เดี๋ยวเราก็รอกินข้าวเลย
ยังไงยังไง
ไปนะ
นะคะทุกคน
มือสั่นมือสั่นนิดหน่อย
คิ้ว
เริ่มแล้วครับ
มาแล้วนะคะทุกคนนี่จานแรกของเรา
เออมันจะมีถาดสีดำเล็กๆด้วยเนอะเมื่อวาน
เป็นน้ำอ่ะ
เออเขาไม่ใช่ถุงดำ
มาแล้วนะครับ
เอาเข้าใจว่ามันยังมีเลยถ้วยหนึ่งอ่ะเรากันถ่ายภาพ
ยอดเป็นโอ้นั่นแหละยอด
พี่เอายัง
อินเสิร์ต
พี่สั่งยัง
อืมพี่น้อง
ไม่เอาเราไม่กินก็เลยไม่เอา
แต่แซ่บบ่
อันนี้หมักงาบ่
อันนั้นมันรูเต่านะเอ้ย
นี่ลุงเขาใส่เนยไหมเหรอ
อือฮะ
ใส่ครับเดี๋ยวเอาให้
อ๋ อ
อันนี้
นะคะ ตอนนี้อันนี้คือย
ฝั่งนี้ดูว่า
โอตาลา
เหลืองเลย
ถ่ายเลยตอนกินเขาไม่ได้ถ่ายอย่างเดียวเขากินอย่างเดียวเขา หิวหิวเข่าวหิวเข่าวน้องหิวเข่าวน้องหิว
มันบใส่เนยเลยบ่
ข้าวใส่เนย
นี่นี่กำลังมาขอเอาลูกก่อนซื้อ
ยาก
ตัวหิวสร้างหิวสร้างมันอยู่พุ่น
ยาก
<laughs>
ครับผมมา
หิวเสือ
มาแล้ว
เอาสิ่งดีกว่าไหม
น้ำผลไม้
เอามาพี่
พี่กินเสือกินสิงก็เป็นเขาทำงานได้เขาเรียกขาได้เด้อ
ใครกินติ่งใครกินอะไร
ได้อยู่แล้ว
ได้อยู่แล้ววะซาน
กินเสือเหรอกินเสือดุนะ
โนแอลกอฮอล์นะจ๊ะ
ดีนะที่เราไม่กิน
อยู่ใส่เนยไหม
กินโซดา
นะ
โอเคเดี๋ยวเราก็ลงมือ
ป้าใส่เนยไหม
อืมโซดาสิงบอก
ทานเลยนะคะทุกคน
นี่ไงถูอย่างนี้.